สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกหนูจะมานำเสนอ Project Approach เรื่องรุกขกรน้อยค่ะ กลุ่มพวกหนูได้ต้นชิงชันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงค่ะปิญญาคำศรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อทัศพงษ์หานเตชะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรประภาคำศรีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเลิศชัยสุกมใสครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิสาสมรค่ะ
พันไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นมงคลจังหวัดหนองคายครับ
ชื่อวิทยาศาสตร์ Number Oliver Tam Explain ค่ะ
วงพับเลนหน่อยดิ
ชื่อสามัญ Rosewood
ชื่ออื่น ประดู่ ประดู่ชิงชัน ดู่แสดงค่ะ
ไม้ต้นชิงชันขนาดใหญ่ เวลาผลิเวลาใบผลิจะมีความสูง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรค่ะ รูปใบจะมีเป็นรูปไข่รียาว และเปลือกจะมีเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง เปลือกข้างในจะมีเป็นสีน้ำตาลดำเหลืองค่ะ
ผลเป็นฝักแบนยาวรี รูปขอบขนาดหัวท้ายแหลม กว้าง สามถึง สามจุดห้า เซนติเมตร ยาว แปดถึงเจ็ด เซนติเมตร แต่ละฝักจะมีสามเมล็ด นิเวศวิทยา ขึ้นตามป่าเบญจพรรณทั่วไป ในพื้นที่ระดับใกล้ความสูงระดับน้ำทะเลจนถึง ห้าร้อย เมตรครับ
การขยายพันธุ์เมล็ดและการเพาะเมล็ด วิธีการขยายก็คือ เราจะนำน้ำร้อนมาแช่ในเมล็ดเป็นเวลา หก ชั่วโมง และน้ำร้อนที่ใช้จะมีอุณหภูมิ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
เมล็ดจะงอกภายใน สิบเอ็ด วัน สอง ระยะเวลาประมาณ หก เดือน ต้นกล้าจะมีความสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร พร้อมย้ายที่ปลูกได้ค่ะ
กลุ่มพวกหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ